ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน2 วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้โรงตะบองเพชรเรานะคะ เรายังไม่ได้ใส่หลังคาเลยค่ะทุกคน โรงตะบองเพชรเราเปียกหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นโรงตะบองเพชรเรานะคะ นะคะทุกคนโรงตะบองเพชรของเรา เดี๋ยววันไหนฝนไม่ตกจะมาถ่ายให้ดูนะคะ สวยๆมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือโรงตะบองเพชรของเรานะคะ นะคะทุกคนฝนตกหนักมากเลย อันนี้ปุ๋ยเราหมักเองนะคะทุกคน ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ เราปลูกเอง